อย่าลืมนะฮะเราหายใจทุกวันการดำเนินชีวิตประจำวันเราใช้บุญนะครับ เราใช้บุญทุกอนุวินาทีนะครับ และก็ บุญกับบาปจะชิงช่วงช่วงชิงกันอยู่ตลอดเวลานะฮะ นับจากที่เราสวดมนต์อยู่ขณะนี้แล้วก็ ชั่วโมงข้างหน้าที่กำลังจะมาถึงเนี่ย เราจะต้องเจออุปสรรคเราจะต้องเจอความสำเร็จมันจะสลับกันอย่างเงี้ยสลับกันสลับกันสลับกันอย่างเงี้ยนั่นก็คือในอดีตที่เราได้ทำเอาไว้นะครับและบุญบาปก็จะมาชิงช่วงช่วงชิงส่งผล ที่เรามักจะเข้าใจคำว่านี่คือเป็นเรื่องของธรรมชาติ นะมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะ ไม่ว่าท่านจะอยู่มุมไหนของโลกใบนี้นะครับเราใช้พระอาทิตย์ดวงเดียวกัน นะฮะเราใช้พระอาทิตย์ดวงเดียวกัน ถึงเวลาบุญส่งผลชีวิตเราก็ประสบความสุขความสำเร็จ ถึงเวลาบาปส่งผลชีวิตเราก็ประสบกับความพลัดพรากความหายนะความผิดหวัง ตกระกำลำบากบาปก็ทำงาน นะฮะ ท่านที่เข้ามาแล้วนะครับเมื่อรู้เคล็ดลับตรงนี้นะฮะอย่าไปเก็บไว้เป็นความลับ แชร์บอกพี่น้องมนุษย์ร่วมโลกของเราให้เขาได้รับทราบเพราะอะไรรู้ไหมฮะมนุษย์บนโลกใบนี้นะฮะ นรกสวรรค์เป็นของสากล นะครับเหมือนดังที่ผมพูดเมื่อสักครู่นี้เปรียบเสมือนกับดวงอาทิตย์นะเราจะอยู่ตรงไหนของโลกใบนี้เราใช้ ดวงอาทิตย์ดวงเดียวกันนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ศาสนาใดจะเชื่ออย่างไงก็แล้วแต่นะครับจะไม่มีศาสนาก็แล้วแต่นะครับตายไปไปอยู่ที่เดียวกันหมดนะครับ และคำพูดของที่นั่นเขาจะไม่ใช้ปากพูดกันนะฮะเขาจะใช้จิตใจนะครับ